สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอดก็จะมีเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่สหรัฐนะครับเขาขึ้นภาษีนำเข้ารถ EV จากจีนนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับว่าทำไมนะฮะสาเหตุอะไรนะฮะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยประเทศชั้นนำของโลกนะต้องกีดกันภาษีนำเข้าจากจีนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบสบายๆนะฮะแล้วก็มาร่วมกันหาสาเหตุกันนะครับว่าสาเหตุอะไรนะครับที่สหรัฐเนี่ยจะต้องขึ้นภาษีนำเข้ามากมายขนาดนั้นด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เรานะครับจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องขึ้นภาษีนำเข้า EV จากจีนเนี่ยมากขนาดนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวแอดเนี่ยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับข่าวที่ออกมาก่อนนะครับให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับยืนยันสหรัฐขึ้นภาษีนำเข้า EV จีนจาก 25% เป็น 100% วันที่ 14 พฤษภาคม 2024 ประธานาธิบดีโจ ไบเดนของสหรัฐเปิดเผยชุดการขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนจำนวนมากรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าชิปคอมพิวเตอร์และผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ ประธานาธิบดีโจ ไบเดนของสหรัฐได้ประกาศขึ้นภาษี 100% สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในจีนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดมาตรการที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้ผลิตในสหรัฐจากการนำเข้าราคาถูกในความเคลื่อนไหวที่มีแนวโน้มจะจุดชนวนความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสองประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกทำเนียบขาวกล่าวว่าพวกเขากำลังบังคับใช้มาตรการควบคุมสินค้าจากจีนมูลค่า 18,000 ล้านดอลลาร์ที่เข้มงวดมากขึ้นเช่นเดียวกับการเพิ่มภาษีจาก 25% เป็น 100% สำหรับ EV การจัดเก็บภาษีจะเพิ่มขึ้นจาก 7.5% เป็น 25% สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมจาก 0% เป็น 25% สำหรับแร่ธาตุที่สำคัญจาก 25% เป็น 50% สำหรับเซลล์แสงอาทิตย์และจาก 25% ถึง 50% สำหรับเซมิคอนดักเตอร์ภาษีเหล็กอลูมิเนียมและอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลซึ่งมีตั้งแต่ 0 ถึง 7.5% จะเพิ่มเป็น 25% แม้จะมีความเสี่ยงที่จะถูกตอบโต้จากปักกิ่งและไบเดนกล่าวว่าการเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้นนั้นเป็นการตอบสนองที่สัดส่วนต่อกำลังการผลิตล้นตลาดนะฮะของจีนในภาคยานยนต์ไฟฟ้าแหล่งข่าวกล่าวว่าจีนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ 30 ล้านคันต่อปีแต่สามารถขายในประเทศได้เพียง 22-23 ล้านคันเท่านั้น ภาษีรถยนต์ของไบเดนส่วนใหญ่เป็นเชิงสัญลักษณ์เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าของจีนแทบจะไม่ได้จำหน่ายในสหรัฐอเมริกาด้วยภาษีที่กำหนดโดยโดนัลด์ทรัมป์ในระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างไรก็ตามกลุ่มล็อบบี้แนะนำว่าอาจจะมีภัยคุกคามในอนาคตเนื่องจากปักกิ่งพยายามใช้การส่งออกเพื่อชดเชยความอ่อนแอเศรษฐกิจภายในประเทศของเขาเอง เมื่อกี้เนี่ยก็เป็นแหล่งข่าวนะฮะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจากรอยเตอร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคำแถลงการล่าสุดนะครับของประเทศจีนนะครับเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับเขาบอกว่าโฆษกกระทรวงพาณิชย์ประเทศจีนแถลงผลการทบทวนการเพิ่มภาษีศุลกากรสำหรับยานพาหนะไฟฟ้าลิเธียมเพิ่มเติมแบตเตอรี่เซลล์แสงอาทิตย์และธาตุที่สำคัญเซมิคอนดักเตอร์และผลิตภัณฑ์นำเข้าอื่นๆจากประเทศจีนเรียกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากั้นภาษีแทบจะทุกทางของในเรื่องของรถแบตเตอรี่ EV เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแร่ธาตุอีกนะครับอันนี้ทางประเทศจีนเขาก็บอกมานะครับจากการพิจารณาทางการเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ใช้กระบวนการทบทวนภาษีมาตรา 301 ในทางที่ผิดนะฮะเขาบอกว่าเป็นทางที่ผิดเลยนะครับเพิ่มภาษีมาตรา 301 ที่กำหนดให้สินค้าจากจีนบางรายการและประเด็นทางเศรษฐกิจการค้านะฮะซึ่งถือเป็นการบิดเบือนทางการเมืองโดยทั่วไป WTO ได้ตัดสินแล้วว่าภาษีศุลกากรมาตรา 301 ละเมิดกฎของ WTO แทนที่จะแก้ไขสถานการณ์สหรัฐยืนกรานที่จะดำเนินการตามแนวทางของตนเองและทำผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า การเพิ่มภาษีมาตรา 301 ของสหรัฐถือเป็นการละเมิดคำสัญญาของประธานาธิบดีไบเดนที่จะไม่พยายามปราบปรามและจำกัดการพัฒนาของจีนและไม่พยายามแยกตัวและทำลายการเชื่อมโยงกับจีนนอกจากนี้ยังไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ความเห็นพ้องต้องกันนะฮะอันนี้เขาก็พูดอ้างมานะครับว่าประธานาธิบดีเนี่ยเขาเคยให้คำสัญญาไว้นะครับว่าจะไม่พยายามที่จะจำกัดนะฮะการพัฒนาสินค้าของจีนนะครับแล้วก็จะไม่พยายามแยกตัวนะฮะที่จะเป็นการเชื่อมโยงกับจีนแต่ว่าทางสหรัฐนะครับก็คือ เขาออกภาษีเพื่อมากีดกั้นรถจีนนะครับอันนี้เขาก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาเหมือนกันนะครับแหล่งข่าวยังกล่าวต่อไปนะครับว่าเขาอาจจะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศนะฮะความร่วมมือทวิภาคีอย่างจริงจังนะฮะสหรัฐควรแก้ไขการกระทำผิดทันทีนะฮะเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยทำผิดด้วยนะครับและยกเลิกภาษีเพิ่มเติมที่เรียกเก็บจากจีนนะฮะจีนจะใช้มาตรการที่เด็ดเดี่ยวเพื่อปกป้องสิทธิและประโยชน์ของตนนะฮะเขาก็บอกว่าให้สหรัฐเนี่ยทบทวนการยกเลิกด้วยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันจะส่งผลกับบรรยากาศด้วยนะครับที่เป็นการค้าขายระหว่างสหรัฐนะครับกับประเทศจีนนะฮะ แอดก็ได้อ่านข่าวจบไปแล้วนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการขึ้นภาษีนะครับนำเข้าจากรถ EV นะฮะจากจีนจาก 25% เป็นถึง 100% เลยนะครับแล้วก็เล่ารายละเอียดไปแล้วว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่ขึ้นราคาเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ทางการจีนเนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะครับเขาก็ตอบโต้มาในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เองนะครับว่าเขาเนี่ยไม่พอใจทางอเมริกานะครับว่าทางประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเขาเคยสัญญาไว้แล้วนะครับแล้วเขาก็พูดว่าไม่พยายามปราบปรามและจำกัดการพัฒนาสินค้าของจีนหมายถึงว่าทางโจไบเดนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่จำกัดการพัฒนาสินค้าจากจีนแต่เขาก็ทำนะครับเขาเลือกที่จะกีดกันเล็กน้อยนะครับโดยการขึ้นภาษีแบบสูงมากๆเลยนะครับในความคิดของแอดนะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมาหาเหตุผลกันนะครับว่าทำไมนะฮะทางสหรัฐเนี่ยจะต้องขึ้นภาษีของจีนเนี่ยมากมายขนาดนี้นะครับ ข้อแรกนะครับในมุมมองของแอดเนี่ยแอดมองว่าทางสหรัฐเนี่ยเขากลัวว่าจะมากระทบยอดขายของรถของสหรัฐในอเมริกานะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาสามารถผลิตรถได้ด้วยตัวเองนะครับต่างจากประเทศไทยนะฮะเช่นรถ Ford นะฮะหรือว่า Tesla หรือว่าแบรนด์ Chevrolet นั่นเองนะครับแล้วไบเดนเนี่ยยังกล่าวอีกว่าการเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้นนะฮะเป็นการตอบสนองตามสัดส่วนต่อกำลังการผลิตล้นตลาดนะฮะของจีนนะฮะในภาคยานยนต์ไฟฟ้าแหล่งข่าวกล่าวว่าจีนเนี่ยผลิตรถไฟฟ้าได้ 30 ล้านคันต่อปีนะครับแต่สามารถขายได้ในประเทศจีนได้เพียง 22-23 ล้านคันเท่านั้นนะครับเขาก็กล่าวนะครับไบเดนนะครับเขาก็บอกว่าจีนเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาสินค้าที่มันผลิตมากเกินไปในประเทศจีนเนี่ยกระจายไปตามประเทศต่างๆของโลกนะครับรวมถึงสหรัฐด้วยนะครับแล้วก็จากที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคยพูดถึงเรื่องวงจรอุบาทนะฮะในประเทศไทยเขาก็เคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าเป็นสินค้าล้นตลาดนะครับซึ่งก็กล่าวในลักษณะของประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีคนมองอีกนะครับว่าการประกาศขึ้นภาษีสกัดสินค้าจีนครั้งนี้เนี่ยมันมีก่อนที่จะเป็นศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ 2024 นะครับที่ใกล้ที่จะมาถึงแล้วนะครับคือไบเดนเขาพยายามที่จะงัดข้อกับประเทศจีนพร้อมกับทำให้แตกต่างไปจากยุคของทรัมป์นะฮะที่ถูกมองว่าใช้การตั้งกำแพงภาษีจากจีนครั้งใหญ่แบบหว่านแหมูลค่ารวมกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์นะครับคือมีคนมองว่าไบเดนน่ะเขาพยายามทำอะไรก็ได้นะครับที่แตกต่างจากในยุคของทรัมป์ที่เป็นประธานาธิบดีนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับอเมริกานั้นไม่ได้สนใจที่จะค้าขายกับประเทศจีนมากเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีความไม่พอใจในประเทศจีนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าล่าสุดนะฮะได้มีการแบนโซเชียลมีเดียที่ชื่อว่า TikTok ด้วยนะฮะจากประเทศจีนนะฮะซึ่งสหรัฐนะครับเขามีความกังวลว่ารัฐบาลจีนนะฮะจะบังคับให้ ByteDance นะครับส่งมอบข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้ชาวอเมริกันนะฮะแม้ทาง TikTok เองนะฮะจะยืนยันว่าไม่มีการส่งข้อมูลใดๆนะฮะ กับทางรัฐบาลจีนโดยเด็ดขาดนะฮะซึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตนะฮะว่า TikTok เนี่ยอาจจะมีผลกับความปลอดภัยในสหรัฐอเมริกานะครับมีคนเชื่อว่าถึงแม้ทางการจีนนะฮะจะบอกว่าไม่ได้ส่งข้อมูลใดๆก็ตามนะฮะแต่ว่า TikTok เนี่ยเขาเป็นคลิปสั้นนะฮะทางการอเมริกาเขาก็เชื่อว่ามันสามารถกำหนดความคิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นอัลกอริทึมนะครับสามารถกำหนดอัลกอริทึมแล้วก็ทำให้คนเชื่อว่ามันเป็นความคิดแบบนั้นแบบนั้นได้นะครับรวมถึงเรื่องการเมืองหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าสังคมอีกด้วยนะครับทางการอเมริกาเนี่ยเขาถึงไม่ไว้ใจโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็อันหนึ่งด้วยที่โปรแกรมนี้มันสามารถอาจจะบอกพิกัดหรือว่า GPS ของคนในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับทางอเมริกาเนี่ยเขาถึงกลัวโปรแกรม TikTok เป็นอย่างมากเลยนะครับจึงล่าสุดเนี่ยมีการแบนเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือคนอเมริกานะฮะเขาสนใจคนในประเทศเขามากกว่าภาษีที่จะได้นำเข้าจากเพียงเล็กน้อยจากประเทศจีนนะฮะเพราะว่ามันจะมีผลกับปากท้องของคนในประเทศ และก็มีผลในระยะยาวกับเศรษฐกิจของเขานะฮะเรียกว่าเขาห่วงใยคนในประเทศเขามากกว่าภาษีที่จะได้นำเข้าจากรถ EV จีนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะอีกอย่างนะครับสหรัฐอเมริกาเองนะฮะเขาก็เหมือนกับข้อแรกนะฮะที่แอดบอกไว้ก็คือเขาเนี่ยสามารถผลิตรถได้เองนะฮะแล้วเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นปัญหาห่วงโซ่ระยะยาวนะฮะเหมือนกับที่ประเทศไทยกำลังเจอก็คือโดนค่ายจีนเนี่ยขายรถถูกแล้วตัดราคานะฮะทำให้แรงงานในประเทศนะฮะอาจจะต้องส่งผลให้เกิดการปิดโรงงานบางโรงงานจนถึงขนาดต้อง lay off พนักงานออกนะฮะซึ่งสหรัฐมองว่ามันไม่คุ้มเลยนะฮะกับการที่เขาจะให้รถ EV จีนรวมถึงซัพพลายเออร์จีนทั้งหมดนะครับซึ่งมีราคาค่อนข้างถูกที่จะมาแข่งขันกับรถยนต์นะฮะภายในประเทศของจีนนะฮะซึ่งอาจจะส่งผลในระยะยาวก็ได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกาก็กลัวเทคโนโลยีจากจีนพอสมควรนะครับ เห็นได้ว่าจากการที่แบนโปรแกรม TikTok นะฮะหรือว่าช่วงหนึ่งที่ไม่ให้หัวเว่ยนะฮะได้ใช้ Google Platform นะฮะแล้วก็ล่าสุดมีการแบนรถ EV จากจีนด้วยนะครับด้วยการขึ้นภาษีให้กลายเป็นถึง 100% นะครับซึ่งจะมองได้ว่าสหรัฐนั้นเขากลัวเทคโนโลยีจากประเทศจีนที่จะขึ้นมาทัดเทียมสหรัฐอเมริกาก็ได้เหมือนกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่สหรัฐอเมริกานั้นเขาขึ้นภาษีรถ EV จีนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาทำถูกหรือว่าไม่ถูกอย่างไรนะครับสำหรับแอดเนี่ยแอดก็รู้สึกดีนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะห่วงคนในประเทศนะครับอย่างที่ข้อ3เนี่ยที่แอดบอกไปนะครับว่าคนอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจภาษีนำเข้าที่ได้กำไรเพียงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยผลิตรถเองได้แต่ว่าเขาห่วงว่าถ้าเกิดรถจีนเข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้คนในประเทศเขาเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาห่วงโซ่ระยะยาวก็ได้ที่จะมาทำให้โรงงานบางโรงงานเขาเนี่ยปิดตัวหรือว่าทำให้ยอดขายในบ้านเกิดเขาบางค่ายเนี่ยลดลงนะครับทางอเมริกาเนี่ยเขาเป็นห่วงแบบนั้นมากกว่านะครับแอดก็ว่ามันก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับยังไงก็พิมพ์มาบอกแอดหน่อยนะครับเดี๋ยวแอดว่าแอดก็เข้าไปตอบเหมือนเดิมนะครับวันนี้แอดก็ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วถ้าแอดมีบทความดีๆเนี่ยแอดก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกกันอีกนะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ